ถึงแม้ว่าผมจะรักฟิลิปปินส์แต่ประเทศไทยเป็นสถานที่โปรดของผมบนโลกใบนี้ ผู้คนอาหารและชายหาด ผมไปที่นั่นทุกปีจากลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา และปีนี้ผมจะไปในเดือนพฤศจิกายน และในอีก สี่ ปีข้างหน้า ผมจะย้ายไปอยู่ที่นั่นตลอดไป ผมคิดว่ากรุงเทพเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับเรื่องอาหาร แต่สถานที่โปรดของผมก็คือภูเก็ต ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ มีชาวต่างชาติหนึ่งท่านได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็น โดยเขาบอกไว้ว่าดังนี้นะครับ ขอยกมือสนับสนุนอีกหนึ่งเสียง ประเทศไทยดีกว่าฟิลิปปินส์ ผมเพิ่งกลับมาจากฟิลิปปินส์หลังจากอยู่ที่นั่น ห้า สัปดาห์ และนั่นเป็นการเดินทางไปฟิลิปปินส์ครั้งที่ สี่ ของผม มันมีทัศนคติที่แย่ๆเกี่ยวกับคนฟิลิปปินส์บางคน และนอกจากนี้ความคิดเห็นที่ต่อต้าน แอล จี บี ที ก็มีเป็นจำนวนมากในฟิลิปปินส์ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสะอิดสะเอียนและเลวร้ายสำหรับคน แอล จี บี ที